รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2564 สำนักงานเกษตรอำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี โครงการส่งเสริมการผลิตและเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์พืช ภายใต้โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อสนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 2. เพื่อให้นักเรียนมีผลผลิตมาประกอบอาหารกลางวันไว้บริโภคเพียงพอตลอดปีการศึกษา 3. เพื่อให้นักเรียนมีความรู้และทักษะทางด้านการเกษตร สามารถพึ่งพาตนเองและนำไปพัฒนาท้องถิ่นได้ 4. เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตร สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในครัวเรือนและขยายผลสู่ชุมชน สำนักงานเกษตรอำเภอไทรโยค ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี ดำเนินการจัดฝึกอบรมให้กับครูและนักเรียนจำนวน 15 ราย เพื่อเรียนรู้เรื่องการผลิตและเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์พืชไว้ใช้เองในโรงเรียน ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านต้นมะม่วง หมู่ที่ 7 ตำบลวังกระแจะ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ผลการดำเนินงาน ครู นักเรียน จำนวน 15 ราย ได้รับความรู้ด้านวิชาการ และฝึกทักษะการผลิตและเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์พืช และโรงเรียนมีเมล็ดพันธุ์พืชจากการเก็บรักษามาขยายพันธุ์ สามารถนำผลผลิตมาประกอบอาหารกลางวันบริโภคได้เพียงพอตลอดปีการศึกษา ผลการเบิกจ่ายงบประมาณ สรุปการใช้จ่ายเงินงบประมาณประจำเดือนตุลาคม 2563 ถึงเดือนมีนาคม 2564 งบประมาณที่ได้รับ 152,082 บาท งบประมาณที่เบิกจ่าย 112,677 บาท คงเหลือ 39,405 บาท คิดเป็น 74.09% สรุปการใช้จ่ายเงินงบประมาณประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2564 งบประมาณที่ได้รับ 69,500 บาท ยังไม่สามารถดำเนินการเบิกจ่ายได้เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19